การนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียเมื่อ ฝั่งผัวเนี่ยฝั่งสามีเนี่ยนะฮะมีการชวนเพื่อนครับมานั่งดื่มที่บ้านนี่แล้วปรากฏว่าก็มีการตั้งวงกันนะครับทั้งตัวสามีทั้งตัวภรรยาแล้วก็เพื่อนของสามีนะครับปรากฏว่านั่งดื่มกันไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงสายนะครับตกกลางคืนครับผัวไปเกิดหึงเมียฮะทำไมไปพูดคุยสนิทสนมกับเพื่อน คุณผู้ชมฮะ ผัวก็เลยเอามีดเนี่ยแทงทางฝั่งของเพื่อนตัวเองครับที่ไปคุยกับเมียเยอะไปหน่อยแล้วก็แทงเมียตัวเองซะด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหนี่นะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.พิมายนะครับจุดเกิดเหตุคือศาลานั่งเล่นหน้าบ้านจานตำรานะครับในพื้นที่หมู่5ตำบลท่าหลวงพิมายนะครับ ตัวของคนเจ็บที่เป็นเพื่อนเนี่ยคือนายประกอบนะครับอายุ46ปีโดนมีดแทงเนี่ยใช้คำว่าเป็นการจ้วงแทงเข้าลำตัวเนี่ยโอ้โห หลายจ้วงอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะแผลเต็มลำตัวเลย เสียชีวิตนะครับอยู่บริเวณศาลาที่เกิดเหตุเลยนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือฝ่ายหญิงนะฮะคนที่เป็นภรรยาเนี่ยนางสาวเตยวัย40โดนแทงเข้าลำตัวคนนี้สาหัสนะฮะนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณศาลาหน้าบ้านนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าเสื้อบริเวณด้านหลังของฝ่ายหญิงเนี่ย ถูกไฟเผาไหม้บางส่วนด้วยนะครับไม่แน่ใจไปจุดไฟอะไรอีท่าไหนนะฮะเจ้าหน้าที่ก็รีบนำคนเจ็บเนี่ยหามส่งโรงพยาบาลก่อนเลยนะครับในขณะเดียวกันมือมีดเนี่ยคือนายประสงค์ฝั่งสามีของฝ่ายหญิงนะครับนายประสงค์วัย 49 ตำรวจพิมายตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักนะครับซึ่งก็อยู่ติดกับศาลาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเจออาวุธมีดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุแทงทั้งคู่เลยนะครับเป็นมีดปลายแหลม โดยเบื้องต้นเนี่ยผู้สื่อข่าวนะฮะเมื่อวานนี้ตอนตำรวจไปจับกลุ่มตัวนายประสงค์ได้เนี่ยก็พยายามจะสอบถามถึงปมเหตุมูลเหตุจูงใจในการแทงทั้งเมียตัวเองในการแทงทั้งเพื่อนเมียด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าประสงค์เนี่ยยังเงียบอยู่ญาติของคนตายนะฮะญาติฝ่ายขออภัยญาติของเพื่อนเมียนะฮะ เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
นาที่บ้านน้องจิ๊กหรือน้องผือนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
เอาจริงๆแล้วเนี่ยทั้งประสงค์มือมีด
ใช่ครับ
แล้วก็ทางฝั่งประกอบที่เป็นคนตายเนี่ย
คนเจ็บเนี่ย
เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันด้วยซ้ำนะฮะ
นาที่บ้านน้องจิ๊กหรือน้องผือนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
เป็นเพื่อนร่วมงานกันด้วยซ้ำฮะ
ใช่ครับ
มีการชักชวนให้มานั่งดื่มเหล้ากันที่ตรงบริเวณหน้าบ้านแถวศาลาเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะครับ
คนเจ็บเนี่ย
นาที่บ้านน้องจิ๊กหรือน้องผือนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
นั่งดื่มกันเมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วง 10โมงโอ้โห10โมงจนถึง2
ใช่ครับ
คนเจ็บเนี่ยเขาคนกันไหนครับผม
ทุ่มนะครับ เดี๋ยวนะ
นาที่บ้านน้องจิ๊กหรือน้องผือนี่แหละถ้าผมจำ
นี่ดื่มกันแบบ
อ๋อคน
ไม่ผิด
อย่าใช้คำว่าหามรุ่งหามค่ำเลย
ก็อื่น อ๋อคนก็อื่น
โอ้โหกี่ชั่วโมงเนี่ย
คนเจ็บเนี่ยเขาคนกันไหน
ดื่มกันนานมากนะฮะเป็น10ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยลากกันยาวมา10ชั่วโมงเนี่ย ปรากฏว่า เริ่มมีการทะเลาะกันครับโดยเฉพาะ2คนผัวเมียฮะประสงค์กับทางฝั่งของนางสาวเตยนะฮะ ทะเลาะกันในลักษณะคล้ายกับว่ามีการหึงหวงกันนะฮะเพราะว่าฝั่งของเตยเนี่ยนางสาวเตยนะฮะคนเจ็บนะ มีการคุยกับนายประกอบคนตายอยู่ในวงเล่าลักษณะคือสนิทสนมกันมาก ทำให้ทางฝั่งประสงค์เนี่ยรู้สึกโกรธฮะที่เห็นภาพเหล่านี้แล้วก็หึงหวงเอาจริงเนี่ยผมว่าไอ้นั่งดื่มมา10ชั่วโมงเนี่ยหนักนะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญมากๆเลยในการเร่งปฏิกิริยาเหล่านี้นะฮะเขาบอกว่าเขากลัวว่าเมียเนี่ยจะปันใจให้กับประกอบคนตายนะฮะก็เลยมีการเอาอาวุธมีดเนี่ยมาแทงประกอบจนตายเลยนะครับเนี่ยจ้วงแทงประกอบตายแล้วหลังจากนั้นเอามีดเล่มเดียวกันเนี่ยไปแทงเมียตัวเองก็คือนางสาวเตยจนสาหัสนะครับหลังจากก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนไกลแล้วครับกลับไปที่บ้านแล้วก็รอมอบตัวอยู่แบบนั้นจนตำรวจมาจับตัวได้นะครับอ่ะฟังเสียงญาติของประกอบหน่อยฝั่งคนตายนะครับ
คือแม่ของคนเสียเนี่ยแกได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตีกันครับแกก็เลยโทรหาพวกผมโทรหาลูก
อ๋อครับ
ให้เขามาดูนึกว่าแกทะเลาะกันธรรมดา
อ๋อ
พอผมเข้ามาปุ๊บก็เห็น ตอนเข้ามาแกยัง ไม่ตายไงตอนแกมายังหายใจอยู่
อ๋อครับ
มันก็นอนแบบหมู่กันน่ะก็เมียมันน่ะเมียมันไม่ยอมกลับบ้านวันยังค่ะอีนางคนนั้นมันไม่ยอมกลับแต่มัน
อ๋อ อ๋อไอคนเจ็บคนที่สองใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
มันทำทีว่า
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะก็คดีนี้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นก็คือเมียตัวเองจนสาหัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะจับติดคุกไปนะฮะ
เห็นเมีย